เร็ว
เปิด
หนึ่งอันก่อน โอเค
ครับ
เดี๋ยวปล่อยสิ
ของการยืนยัน
ปล่อย
ผู้พิสูจน์ทราบนะครับจอมปลวกคิดว่าในมุมของนักอาชญาวิทยานี่
ปล่อยก่อนนี่นี่เอาหนมไหม เดี๋ยว
น่าจะมีประเด็นเกี่ยวข้องเชื่อมโยงไหมครับกับการที่เขาบอกว่า
เบอร์ไหนครับ เอายื่นมาอีกหน่อยอ้วน กรรไกรอยู่ไหน
ทางสารวัตร จราจรบอกเขากำกับปรับประชาธิปไตยความน่าจะเป็น
มันแกะไม่ได้อะ
คือมัน เอาจริงๆถ้าฟังตอนนี้ยังไม่ได้ฟังจากปากไม่ได้ฟังก่อนด้วยตัวเองแล้วก็ฟังไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่นะครับว่า
ตัวไหนนะครับลุ้นกัน ดึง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 สองมาแล้วเอาพันกลับไปไว้ก่อน
ไม่มีความเกี่ยวข้อง นะครับก็ต้องรอให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเขาได้สอบสวน
ครับอีกตัวค่ะ
อ่ะจับอีกอันนึงจับจับ
ภาพเมื่อสักครู่นี้ก็เห็นชัดเจนว่ามีการนำสำนวนจริงๆก็
นี่เอานมก่อน จับอีกอันนึงเลย
ตรงกับที่
นี่จับก่อน
ผมกล่าวไปเมื่อสักครู่นะครับคือพอ
นี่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 
ผู้มี
จับ
จับให้
อิทธิพล
ก่อน
ก่อน
ผู้ที่ทำ ผิดกฎหมายทำธุรกิจสีเทาๆทั้งหลายเนี่ย
นี่ เร็ว
พยายามอยากจะ
เอาตัวไหน
ได้รับการอำนวยความสะดวกจากเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เอาตัวไหนเนี่ย นี่เอาตัวไหนเนี่ย
ก็พยายาม
เอาตัวไหนเนี่ย
เลี้ยงดูดูแล แล้วมันก็ดันมีตำรวจที่ไปปรับการเลี้ยงดูดูแลแล้วก็
เอามาขอเอา หล่นแล้ว
ตัวไหนครับลุ้นกัน
ไป เหมือนไปดูแลนอกเหนือนะครับซึ่งปัญหานี้มันพันมาตั้งแต่วิธีคิดของ ผู้มีอิทธิพลในบ้านเรา
8
รวมถึงปัญหาของ
โอ้โห ถึง
สำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ไม่มีเงิน
28 นะครับ28มาแล้ว
ดูแลเจ้าหน้าที่ของเราเองได้ดีพอ
ลูกค้าค่ะ
เงินเดือนตำรวจ
อีกตัวหนึ่งนะครับอีกตัว
อ่ะ
ตัวเลข
หนึ่ง
บางตัว
เอาตัวไหนคะตัวไหนคะ
ระดับสารวัตรเนี่ยมันควรจะต้องระดับ 4-5 หมื่นแล้วไม่ใช่ว่าน้อยอย่างนี้ผู้กำกับบาง
หมด
ไป
โรงพักยังเงินเดือน
แล้วนะครับตัวสุดท้าย
ไม่ถึง 50,000 เลยก็มีนะครับ
ดึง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 
คือเรื่องนี้เราก็พูดกันมานานแล้วตั้งแต่เรื่องอาวุธปืนไม่มีให้เขาใช้แล้วเขาต้อง
1 28 1